สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้เรามาเติมพลังเบสแบบสุดยอดในรถ AION Y PLUS ครับ กับเจ้านี่เลยครับ sub ซ่อนในหลุมยางอะไหล่ Mercury M1000 ครับ sub เทพพลังเบสนุ่มลึกสุดใจครับ sub ใหญ่ขนาด 10 นิ้วครับ ติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ งานติดตั้งจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมมาเลยครับ สักครู่เดียว ครับและ sub หลุมยางอะไหล่ Mercury M1000 ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับมาชมกันเลยครับ นี่ครับ sub ติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ sub ใหญ่ขนาด 10 นิ้วครับ ให้พลังเบสนุ่มลึกสุดใจเลยครับ แถวด้านข้างครับ ที่พื้นหลุมครับ แล้วก็มีติด damp Mercury Gold ด้วยครับ ช่วยเพิ่มพลังเบสครับ กันเสียงเคาะเสียงสั่นได้ดีเยี่ยมครับ ไปปิดกลับไปครับ ก็ได้งานสภาพเดิมๆทั้งหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปฟังพลังเสียงในรถเลยครับ สักครู่เดียวครับ ครับแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับรถ AION Y PLUS เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบพลังเสียง sub หลุมยางอะไหล่ Mercury M1000 กันหน่อยครับ
This evening, or your face as you were leaving. But I guess that's just the way the story goes. You always smile, but in your eyes your sorrow shows. Yes, it shows. No, I can't forget tomorrow
โอ้โห พลังเบสลึกลอยครับ
when I think of all my sorrow when I had you there, but then I let you go.
กลองใบใหญ่ตกด้านหน้าครับ
And now it's only fair that I should let you know what you should know.
เบสนุ่มละมุนครับ
Can't live, and living is without you. I can't live, I can't give anymore. Can't live, and living is without you. I can't give, I can't give anymore. Well, I
ตรงนี้ครับ
can't forget this evening or your face as you were leaving.
จะ มีตัวปรับซับให้ด้วยครับ ลดเบสเพิ่ม เบสได้ครับ
But I Guess that's just the way the story goes.
นะครับดังเบาเบสด้วยนะครับ เป็นรีโมทบูทครับ
You always smile, but in your eyes, your sorrow shows. Yes, it
โอเคครับ มาโชว์พลังเสียงกลองกันอีกสักเพลงครับ เอาแนวมันๆกันบ้างครับ โอ้โห พลังเป็นหนักมหากาฬครับ หลังคาสะเทือนครับ มันจริงครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ